สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ โอ ที เอ็กซ์ Real Next วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมคอนโดหรู ทำเลศักยภาพกับโครงการ TCGreen พระรามเก้า คอนโดที่ให้คุณมากกว่าความสะดวกสบาย จะสวยและดีแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับห้องสวยที่ผมจะพามาชมในวันนี้นะครับ ตั้งอยู่บนชั้น สามสิบ อาคาร บี ห้องเป็นห้องมุมครับ เมื่อเปิดมาภายในห้องจะพบกับบริเวณห้องรับแขก ขนาดกว้างขวาง ห้องนี้มีเพดานสูงโปร่ง และอากาศถ่ายเทครับ ภายในห้องนี้จะพบกับเคาน์เตอร์ built-in สามารถใช้งานได้เลย หรือตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้ครับ ห้องถัดมาเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ด้วยความที่เป็นห้องมุม จึงทำให้มีหน้าต่างสองตำแหน่ง ทำให้แสงสว่างเข้ามาอย่างเพียงพอ และนอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นวิวที่สวยงามได้อย่างชัดเจนเลยครับ ต่อมาเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีกระดาษกระทัดรัด และมีหน้าต่างเพียงพอ สามารถระบายอากาศ ทำให้ห้องน้ำไม่อับจนเกินไป มีแสงสว่างจากภายนอกเข้ามาอย่างเพียงพอครับ สำหรับห้องนี้เหมาะสำหรับการอยู่พักอาศัย และสามารถตกแต่ง built-in เป็นห้องทำงานที่สร้าง inspiration ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการประกอบไปด้วย สวนหย่อม สระว่ายน้ำ ฟิตเนส กล้อง ซี ซี ที วี ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับการเดินทางไปยังโครงการ TCGreen พระรามเก้า เริ่มต้นจากถนนประดิษฐ์มนูธรรม วิ่งตรงไปเรื่อยๆ เจอแยกวัดพระรามเก้า แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามเก้า วิ่งตรงต่อไปอีก สิบ นาที ก็จะเจอทางเข้าคอนโดอยู่ทางซ้ายมือครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนโดห้องสวย ทัศนวิสัยดี บนทำเลศักยภาพห้องนี้ หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากนัดเข้าชมห้องจริง สามารถติดต่อผมผ่านคอนแทคที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมโอนิเมกเรียวเน็กขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปชมอสังหาที่ไหน บ้านหรือคอนโดที่ดินที่ไหนโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ